สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง สบายดีสุหมองสุบอนสุขูสุคน ตื่นมาก็พอแล้วพี่น้อง ปิ้งเขียดแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนาพี่น้องแซ่บแน่นอนปิ้งเขียด ปิ้งเขียดปิ้งกบปิ้งปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกสองตัวตัวหนึ่งจะซื้อมันจะซื้อ นี่
สาวตูนเป็นพนังปิ้งแต่เช้าเลยรอเนาะ
เช้าว่าแปดโมงเลย
เนาะเรียกมาแน่
<coughs> มื้อนี้ตื่นแต่เช้าได้มื้อนี้แปด
สาวการ์ตูนเรียกมาแน่
สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวสิตำถั่วให้กินพี่น้องมั้ย สาวการ์ตูนสิตำถั่วให้กินอีก
ไว้ให้บ่าวภูไทตามพี่น้องมัน
บ่
นี่พี่น้อง ตาย
สบายดีพี่น้องตำหมักถั่วพี่น้อง
อืมอืม
หมักถั่วกินเช้า ข้าวเช้าปิ้งกบพี่น้องปิ้งกบเขียด อ่าพริกก็ออก ตำบ่ต้องละแหลกเนาะแหลกมันบ่แซ่บหมักถั่ว บ่ใส่หยังมากมายใส่ปลาแดกกับแป้งนัวกินโลดพี่น้อง
โถ่ใส่ตำละ ใส่หยังแน่ล่ะ
บ่ทันได้ใส่หยังเลยเนาะ
ท่านใส่หยังตำซื่อ
เดี๋ยว
เห็นใส่หยังดำคือคือลงไป
ใส่มะขามเปียกพี่น้อง ใส่ปลาแดกไปได้มาเนี่ย
เอาปลาแดกก็หาบ่พอหันหลังใส่อยู่นี่เด้ ตำเป็นอยู่บ่พี่น้องวะ
นี่ก็
นี่แหละพี่น้องบ่เคยเฮ็ดกินให้เมียกินจักเทื่อ
โอ้ตักเสร็จแล้วมาต้องตองเนาะ
โธ่โธ่ ตักใส่โลดบ่ต้องตองเอาตอนใส่น้ำหน่อยนึง มัก กวนนะ
มักตอนบ่
มักตอน ผู้ให้ปลาแดกพี่น้อง ให้ให้กับแบบโบราณ
มันมีตอน คือว่ามีตอนใหญ่วะ
บ่มีก็บ่เอา มีแต่ให้ปลาแดกล้วนๆนี่
ขออนุญาต
ปลาแดกเฮ็ดเองสดๆเจ้าก็เงี่ยงที่หมอนะปลาแดกมันหมดเลย
ปาดบ่เอาแต่มันใหญ่โพด บ่มัน อันนี้นะซ้ำนี่วางคือสิใหญ่โพดวะ
เอาโลดตอนนั้นแล้ว ตำแหลกๆอืมพอสำนั้นพอเลย
เดี๋ยวตอน เดี๋ยวตอนเดียวพอมันสิเค็ม
อืม
เค็มบ่แซ่บนะพี่น้อง
ปาดกลิ่นหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย ใช้แต่ปลาแดกแล้วก็ตำอีกเลย
อืม
ตำบ่เป็นคักๆขนาดนี้นะ
ใส่แป้งนัวเรียบร้อยแล้ว
บ่
เดี๋ยวให้เบิ่งใส่ก่อนเลย
ตำให้มันแหลกโตมันนะ โตยังโตมัน
โอ้ ตัวปลาแดกพี่น้อง
อืม อืม
พอแล้วแซ่บแล้วพอ
ซีมดู
บ่ซีมดอกแซ่บแล้วนะข้อยเฮ็ด
อ่าคือ
พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากไปซะ
ตัวปลาแดกยังเป็นตัวโขลอยู่ สิกินได้หรือกินบ่ได้มันลุ้นนำกันพี่น้อง
อืมแซ่บ พอ
ใส่หน้าแซ่บนะ
แซ่บพี่น้อง
ตำเองคันว่าบ่แซ่บก็จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องว่าแซ่บไว้ก่อน
พอ นี่อาหารอาหารเช้าเราพี่น้องตำบักถั่วปิ้งปลาปิ้งเขียดปิ้งกบพี่น้อง
อาหารแบบบ้านๆ
มากินนำกันเด้อพี่น้องสองอย่าง
ยังก็บ่ก็ถึก
ไปเลยสิกินข้าวเลย
กินข้าวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ปิ้งกบปิ้งเขียดตำถั่วอาหารบ้านๆพี่น้อง
หลายเลย
มีหมากสไลด์สองหมากพี่น้องกินกับตำ
เป็ดตาเลตนมักสไลกะคู่หนึ่ง สองคู่หนึ่ง
ตัวลงกันเลยแบบ
กิน กินอบ
อาหารบ้านเฮาพี่น้องบ้านนา
อาหารแบบบ้านๆ
ปิ้งกบปิ้งเขียด
กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน ไม่ได้กินเพื่ออยู่เลยค่ะ จ้า กินยังก็บ่คืออาหารบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ หลังเช้านั่นว่าชดยังวับวับอยู่
อืม
สดเขา
ข้าวต้ม ข้าวเปียก
ข้าวเจ้า อืมมันลมข้าวเจ้า
อืม
นะปิ่งเห็ด
อืม
อืมปิ่งปลาก็ลืมเอาไม้ออก มุน กิโล
นอนอยู่
ปลากระตัวซ้ำเนี่ย ปลาธรรมชาติปลาเมนปลาเลี้ยง หามาจากน้อง บริซื้อเขาเนาะ อยู่บ้านซ้ำนึงบ่ค่อยได้ซื้อดอก <coughs> บ่มีเงิน <laughs> ลงขาย ส่วนมากหากินตามธรรมชาติ ตลาดก็บ่มียามหมู่บ้านนี่ บ่มีตลาดนัด ต้องเข้าในเมือง ในเมืองก็จักส่ำใด แต่แพงบ่กิน
อืม
อย่างว่าว่าบ่ว่าบ่จ๋า
บ่ว่าในพี่น้องกินข้าวกะลำเขาว่า
กินสัญญาใจ
เพิ่นว่าบ่ให้เว้า กินอย่างเดียว
มากินข้าวบ่ให้เว้าคลำ แซ่บ แน่บางทีหนาก็ฮู้ว่าแซ่บ
อืม
คุยใส่ดูนะเดียว จัดตำดีกว่าบ่หวานบ่เผ็ด
เฮ็ดบ่บ่
แซ่บ
อืมให้ซ้ำบ่
หัว ตำแซ่บนะนี่เทื่อหน้าบ่ให้ตำจักเทื่อหรอก
เป็นหยัง
ยันมันเบิดไว้มันจะเปลืองอาหาร
บ่
ต้องตำบ่แซ่บ มันเบิดมันบ่หลาย อยู่กันสองคน ป้า ไปเวียกพี่น้อง ไปงาน
แต่ตอนนี้บ่เฮ็ดนั่น
แต่ตอนสีก
อืม
เรียกตอนกับสีกล้างไม้ สีกหน้าไม้ก็ยังอายพี่น้องเลยว่ะ
เดี๋ยวมันก็
พ่อกับล้างไม้ก็เรียกตอน
อืม น้องก็ไปโรงเรียน อยู่บ่ได้บ้าน
เจ้าประจำ
กินยากเนาะลง
อืมขั้นต่ำเสียก็
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวได้แล้วกันปลาข้าวแม่น ปลาดุกมันจัง
อืม
ปลาดุก
จัก
เนาะ
อืม
ดู เป็นยากมันเหนียว
ตอนนั้นปลาแดกปลาคอง
ตัวใด
และอันดูซื้อมา
อืม อืม
ปลาแดกคอง ที่มีปลาดุก คองมีปลาดุกบ่
บ่ข้าวเนาะ หมดก่อนเนาะ
มันแสบโพด
ปลาข้าวแล้ว
ครับ
อืม
ตำเองแซ่บเองคุยไส้คุยไส้พี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บ
แซ่บตำเอง ตำแซ่บไปเลยเนาะมันตำแซ่บ เอาแซ่บเนาะ
ถ้าตัวเองบ่ย่องไผสิย่อง
อืม
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บไปก่อนนะตำเอง ถ้าก็กินตำลายบ่ได้เผ็ด ว้าทำปากก็เบิด อืมเรื่องค่ะ อืมบ่ค่ะ
อืม
เก็บไปเลยกิน
หืม
กบกับมันมันเนาะ
อืม ยังตก
ฮะ
ยังมัน
ปิ้งกบนี่มัน
อืม มัน
มันขนาด
ยามเนี่ยมันมัน
อืม หากลเอาของมัน
มันเขาอันหูเนาะ
อืม
ยังแท้มันเขากลับมาแล้วมันเขากลับมันหนังอ่อน
ข่อยบ่จักก้นข่อยน่ะ
แล้วจะพาไปคน แล้วอิ่มบ่
รักอัดปลา
อาดปลาเนาะพี่น้อง
ห้า
เป็นหายในสาวการ์ตูนอิ่มท่านี่ กินซาอะไรก็อิ่มแล้ว
มันแม่นกินซ่ากินหลาย
บอกกินลาย
ท้องใหญ่
สองคนอยู่เดี๋ยวได้กินลายเนี่ย อันเดียวสิโว้ยโว้ย มาแล้ว เสียงใครเนาะบัด
เสียงเขาฮะมา
อืม เสียงใครมา
เสียงพวกย่องเฮือนนะ
เอาเขาเอารถมาเลย
ยังมาจักคือกันหากบ่ทันเห็นมันจะวัดยัง พุ่งมันกระแสบเนาะ
อืม
เขาบ่เคยกินจักเทื่อ
เสียงมาแล้วฮะ
ฉันเฮ็ดเองกินได้ทุกอย่าง ถ้าบ่เฮ็ดก็ไม่อยาก
เสียงยังบ้านเจ๊เจ๊
ยังไกล
บ่
ลุกมั้ย
คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็
พอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเพื่อ ให้บ่าวภูไทเฮ็ดคลิปต่อไป
เราก็ในหูคอ
สำบายดีอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย มันอยากเอื้อม มันก็เลยอัดไว้